กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับผมนโต้งอีสานฟิชชิ่งเฟมิลี่หลังจากที่เมื่อวานวันก่อนนะผมไม่ได้มาปักเบ็ดไว้นะครับผม มาปักเบ็ดด้วยเหยื่อเขียดนะไม่ผมไม่ได้มาดูผลงานเลย หลังจากที่เดินมาสักระยะหนึ่งนะสภาพหมายครับผม ก็เป็นคลองนะครับคลองที่ลุงลุงป้าป้าแกใช้เอ่อ รดน้ำผักอะไรมีตัวครับผม ดันมาเจอเฉยเลยนึกว่าจะไม่อยู่ดูพี่น้อง น่าจะตัวใหญ่อยู่นะ น่าปลาช่อนตัวเบิ่มเลย ยังอยู่ได้ไงไม่รู้ แต่ตัวหนึ่งหลุดไปแล้วครับผม เนี่ย ดู เนี่ย เข้าตาเลย อยู่นะอย่างนี้ไม่หลุดนะแต่ตัวหนึ่งหลุดไปแล้วตัวเบิ่มเลย ไปลุ้นกันต่อ ผมปักไว้ไม่กี่ไม่กี่คันเองนะห้าหกคันนี่แหละ คงคงจะเอ้ยไอ้นี่มีปลาขึ้นน้ำแต่ว่าปลายเบ็ดไม่ คงไม่น่าโดนนะมั้งแถวนี้เออแล้วมีตรงนู้นอีกอันนึงแต่น้ำกระเพื่อมอยู่ไปดูก่อน เนี่ยแค่นี้ครับผมห้าหกคันนี่ปักเบ็ดไว้ แต่นี้ไม่น่าโดนอะปลาขึ้นน้ำไม่เฉย แต่ก็มีตัวอยู่นะมีตัวอยู่ตัว นี่ไง โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานฟิชชิ่งเฟมิลี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะโต้งได้ทำคลิปดีๆให้นาๆได้ชมต่อไปครับผมดูพระอาทิตย์ตกจำค่ำคืนครับ ตอนเย็นๆครับผมสวยมาก สำหรับคลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานฟิชชิ่งเฟมิลี่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ